เอาไอ้เหนียวไม่กินเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งทุกคนนะจ๊ะวันนี้
เนี่ยจังมัน
เจ๊พึ่งก็อยู่ที่
ห้อยเป่า
ตำบลอยู่ห้วยปอนะจ๊ะอยู่บ้านห้วยปอมาบ้านเสี่ยวที่เคยถ่ายดูให้ดูในคลิปก่อนเนาะจ๊ะ
วันนี้ฝนตก
นี่หัวหน้าก็มาด้วยนี่จ้ะอันนี้แม่เสี่ยว นั่นเขากำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันอยู่จ้ะ กับแกม <laughs> เฮ็ดกับแกม มาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าว
น้องเอ็งเอานั่นมาด้วย
น้ำกัน
ไม่เอาใบช้างมาด้วยเหรอ
นี่
เอ๊ะ
กินอันนี้น้ำกัน
ลุงเคยเอาใบไปกินใบช้าง
ประมาณนี้ มาเด้อจ้ะแซ่บๆนัวๆน้ำกัน
ข้าวเที่ยงครับ
เสากับเทียง อยู่น้ำหัวหน้าโจยคือเก่าจ้า FC
ส้มตำ ดูเหมือนกับแบบ
แต่ว่า
อะมารถเสือพระคุณเลย นี่เพลงสุดท้ายฝันอีกครั้งตอนเพิ่งถือ 17 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ แล้วไม่มีใครพูดอะไรมาตุดเนี่ยเว้ยเอ้ยจ้ะมวยตัวนั้นเว้ยกำเด้งจ้ะหน่วยนะที่เป็นนะ
มาอันนี้แกพูดดี
แค่นั้นแหละแกพูดอ่ะ
เอ็งลองกดพิมพ์ไอ้
ลูกชิ้นเป็นถาด
ยั่วๆจ้ะ
เอกสารผู้ชายพศไหน
ยั่วๆจ้ะมาเด้อ FC จ้ะ
ของพ่อ
มื้อนี้ฝนตกเนาะ
ไหน
มันหา
ฝนตก
ก็เลยมาเยี่ยม
อะไรนะ
มาเล่นน้ำเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวโรงงานหลวงบ่ได้หากัน
ผู้ชายพศไหนอะไรประมาณนี้แหละ ที่เคยแชร์อะไรนะ
<laughs> สบายดีบ่จ้า FC ที่น่ารักของเจ๊พึ่งจ้าเป็นจังไดแน่อยู่ดีมีแห้งบ่คอมเมนต์มาให้เจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจยนะเร็ว สุขสำบายดีบ่น้ออย่าไข่อย่าหนาวเด้อฝนตกพายุเข้าตอนนี้ อยู่บ้านก็
จากผู้ชายไปส่วนไหน
ฝนก็ลิ่น แมนลิ่นแห้งอยู่ หัวหน้าก็โตโตเตเตเนาะ
ขนม เขาเรียกขนมอะไร
นมบู <laughs>
อันนี้นมบูนะ
นมบู อันนี้ เมือนอัง เมือนอังแปลว่าไก่ย่าง อันนี้โบละฮอง โบละฮอง ตำมะละกอ
ยี่พูดมึงตั้งแต่เพลงอกหักเลย
อันนี้ อะไรอ่ะใบตะเนิบ ใบตะเนิบข้าวเหนียว โอเค อันนี้ ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด
อันนี้นมโจ
อันนี้ นมปะเจาะ แปลว่า ข้าวปุ้นหรือขนมเส้นโอเคเนาะค่ะนี่นม
เอาไม่ให้ขนมจีนเหรอ
บ่จีนดอก
ทุ่มอัน
นมปะเจาะ
มานี่มิวมาตรงนี้นี่มิว
ไง อีหลามาลงมา
เอา
แล้วพี่ศักดิ์ซิ่งนี่
ไปขึ้นไปนั่งกินนั่น
เออเออนี่แหละนี่แหละ
เอาโคกมาหน่อย
ตะโนดนะ
กินน้ำกัน
เนี่ยพี่ศักดิ์ซิ่ง
เออนี่แหละ
อ๋อตอนนี้นะ
โน้ตที่มานี่เลยที่ขับรถมา
อืม
เอาพวกกับ
หัวหน้าไปหอดคุณ
เป็นไรเสีย
ไม่รู้ไหมยังไม่รู้ใครไปอ่าน
พ่อแยมมานอนตาย
ป่านเองนู่นขึ้นไปกินกับเขาหน่อย
โอ้โอ้
แล้วจะมืออะไรหนึ่ง
ไอ้พุ่มมันชอบใส่ข้าวสารอะไรกินแล้วมันนั่งจับเล่นเอง มันก็กินได้กิน
บออันนี้เอาไปให้เขาเขาเอากินอันนี้
ห้ามร้องนะผมจำเป็น
เพราะว่า
ตอน
เฮาบ่ลาด เฮาบ่มักลาดดอก
นี่มักละเอา
บอกว่าเอานอนไว้นั่นล่ะนอนในถุงนั่นล่ะ
ตีมาใส่ใคร ไหนที่ในโทรศัพท์แม่นะ
มาเด้อจ้า FC จ้า
นี่
กินน้ำกันเด้อ เจ๊พึ่งก็หาหมองเลาะไปสั่นละพี่น้องจ้า
นี่คุณโย
เลาะไปเรื่อยล่ะ เนาะ ถ้าว่าลงงานแล้วก็บ่มีเวลาเด้พี่น้องค่ะ ถ้าลงงานแล้วก็เป็นเดือนพุ่นเนาะค่ะสร้างแต่สิงานแล้วอีหยังแน่แล้ว
เราไม่รู้ว่าเราส่งไปไหนกันแน่
ก็เพื่อไว้อะค่ะว่าสิเดือนบ่
พี่ศักดิ์ซิ่ง
นะไอ้มันกดตรงนี้
เขาคาบไว้หยังกันดูบ่ฮู้
ก็เอาอ่ะ
อะไรนะ คือเป็นอะไรนะ
ลูกนอนตาย พี่ศักดิ์ซิ่ง พี่ศักดิ์แล้วก็บัตร
ก็ทำไมกดคืน
พี่สักซิ่ง ทั้งผุนเพิ่นเฮ็ดกับแกล้มกันทั้งพี่กินก่อนเลยจ้ะ
และตานั้นที่ขี่สลิงมา
ดาม
ลูกสาว โยเกิร์ตนะเอาไว้กินตอนหลังก็ได้ลูกกินข้าวก่อน
ใครซื้อ
พ่อซื้อให้
อยากกินข้าวหน้าก่อนจะลูก
อืม <laughs> แล้วเพิ่งกินไอ้ซุกี้มากี้
อร่อย
เอาทำไมมันถึงจะแท็กซี่ได้ต้องเอ็ดกว่านี้
ไม่บอกอะไรเลย
ต้องเอ็ดกว่านี้
ขอบคุณนะจ้าขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊พึ่งเนาะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาในช่องของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเด้อจ้า เป็นจังใดค่ะได้ฟังไอ้
พี่ศักดิ์ซิ่ง
บทสัมภาษณ์มื้อ
เอ้ยโอ้ย
เคยไง
วาน <laughs> ผู้ใดได้เห็นอาจารย์ของหัวหน้าจร๊ยแล้วเป็นจังใดใต้คอมเมนต์มาแน่เร็ว เพิ่นนั่นแหละค่ะผู้สอน หัวหน้าจร๊ย ตั้งแต่บ่เป็นหยังเลยเลยค่ะ
แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นั้นชื่ออะไร
ตั้งแต่บ่เป็น
น้ำ
ที่เมามา
ไ
อืม
กับหลานอ่ะ
ปบ้านไปโอ้ยไปอยู่หน้างานน้ำเพิ่นไปนอนไป
ดาม ตอนแม่เออพ่อตะโนดเสีย
อาชีพเขาเอิ้นว่าหยังเนาะสมัยนั้นมัน
นั่นแหละดามนี่แหละพามา
นอนกับดินกินกับทรายนะคะ
เด็กออยเลอร์
ฮัลโหลจ้า
สมัยนั้นก็เป็นจังซั่นแหละจ้ะ ก็
บ้องโนดก็ได้ครัวจ้ะ
พาให้ได้ไปเห็นแล้วเนาะ
โนดก็ได้คุยจ้ะ จ้า เจ้าจะซบตุอีราจ้ะ ซบด้วยนะบอก อ๋อหมดเตี้ย ข้างไงนี่8 โมง9 โมงข้างไงนี่ มันจะหรือ อ๋อ เจ้าดัดไงนะ
โอเคค่ะ FC เดี๋ยวเจ๊พึ่งสิพาไปเบิ่งหัวหน้าจร๊ยเพิ่นเฮ็ดไอ้
มันเตี้ยเลย
ผัดเผ็ด
มันเธอเตี้ยเลย
กับแกล้ม กับแกล้มน้ำลำไย
มันไม่ได้คาเฟ่ไอ้ตาใจ แต่อะไรปากเป็นเหรอ
นั่นไม่ขามันนะ
นะ โอ้ยขวดกระไร
นี่มันใส่ดัดที่ก็บอก
Yeah.
นะ
<laughs>
บาเบรนเลย
เยอะปัง ผัดเผ็ดไก่ดำมื้อนี้พอดีพอเซียวเพิ่นได้ไก่ดำมาเพิ่นมาผัดเผ็ดไก่ดำให้กินพูดอยู่พุ่น หัวหน้าลงมือเองเลยค่ะคุณ
กินได้บ่ได้บ่ฮู้เด้อดิ แซ่บบ่แซ่บนี่
เออนี่โอเคได้
เดี๋ยวจะกลิ่นเตะจมูกอยู่
กลิ่นเตะจมูกอยู่พุ่นน่ะ นั่น อ่ะ
ครับมัน
ทรงคืออยู่ได้ล่ะ เมื่อวานก็เขาคั่วเองมื้อนี้ก็เขาคั่วอีก
อยู่ติดทางโน้นไม่หาลูกกำจัดมาไว้นี่ ลูกกำจัดอยู่บนเขาเขมรเนี่ยเยอะ
ไม่รู้จัก
ลูกกำจัดบอกแคนเนี่ย ลูกกำจัดที่เขาใส่ลาบ
โอ้ เพิ่นน่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็ตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ยคือเก่าล่ะจ้า
ของแท้อะไรที่เรา น้ำหายไหม
เดี๋ยวก่อนอีกจัง
เขาว่าถ้าไม่จามไม่อร่อยอะผัดของปลาต้องจาม
เพิ่นน่ะ แซ่บๆจ้ะ
ถ้าไม่จามไม่อร่อย
มื้อนี้ได้หัวหน้าจร๊ย
ชอบตาลื่นเนาะกระชาย
มาผัดให้กิน
ตาเลยเร็วเลย
ต้องใส่มันแข็ง
นะเลยให้นอใส่เลยแหละเนาะเพิ่นวาจั่งซี้เด้อค่ะเจ๊พึ่งแปลให้แล้วเด้อ
นั่นจะซื้อกว่า
ไงแมว ฮะ
กินบ้างโนเต้
แล้วแกไปเย็กปูนที่ปั๊มนี่
ติดใช้ ติด
โอ้ดอกนิดเดียวเลย
ไม่น่าจะใช่รถแก
รถ ของบริษัทไหนหรอ
แต่แกไปถ่ายใช่ไหม
นี่ แต่เหมือนรถแกจนนั้น
มัน
แล้วจะพี่ไปแล้วไปเจอพ่อกับแม่ ผมได้เย็กปูนอยู่ปั๊ม นี่นะผม
ย่างเนาะ
จ้า ผม
เออปอมือคุยเลย
ใส่ใบกะเพราด้วยไม่ใช่เลย
ทรงคืออยู่ค่ะ
นี่นี่
แซ่บอยู่ หอมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะหอมอยู่เอาเข้ามาใส่เบิด เอาเพราะว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก็เดี๋ยว
มันจะมาโด
เอาเบิ่งต่อเบิ่งต่อเบิ่งต่อพี่น้องค่ะ
พี่ใจเม็ดเจ้า
อ่ะเบิ่งต่อ บอกอะไรสักหน่อยกับ FC หน่อยสิ
มาดื้อพี่น้อง อะไรมาฟังลำ
แต่ทำมากิน
ให้มากิน
มากไปน้อยไม่รู้ มันเรื่องนี้
นั่นแหละ
บ้ามัน
กะเพราใหญ่
ไอ้พ่อใหญ่หมดเลยนี่
หน่อยด้วย
เราจะบ้านกะเพราใหญ่
ที่สวนยางมีอยู่ต้นหนึ่ง
แต่ข้าวใหญ่
นี่แหละบ้านกันนะ เก็บเม็ดไว้เป็นถุง เม็ดนึง นั่นเป็น
โอ้ น่าเกลียด
พี่แก้วเอาแก้วตักน้ำแข็ง
ทำบินเซเป็นตัวไอ้นี่ไอ้ นี่นาทำ
ไหนไอตัวนี้เหรอ
ไม่รู้ตัวไหนไม่รู้
นี่เด้อจ้ะ
ดีหมดแหละมาเนี่ย
แสบๆน้ำกันเด้อจ้ะ
พริกในแก้ว
แก้วตัก
ก็อันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนเนาะจ้ะ
แกนั่นตัด
เจ๊พึ่งก็ได้มาทายให้ FC ได้เบิ่งแล้วก็
เจ๊ทำแต่วิ่งทำมันสั้นหาลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ๊พึ่งน้ำเด้อแล้ว เดี๋ยว
แต่พัดเตตา
ให้พายุลูกนี้ออกก่อน
แกขนาด
เจอกันงานหลวงค่ะ แล้วก็เจ๊พึ่งก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ากดสั่นกระดิ่งขอบคุณหลายๆจ้า
อย่าลืม Subscribe
คักเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ